สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้า Skechers กันนะคะ อันนี้เป็น รองเท้าผ้าใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ รู้สึกว่าจะอันนี้จะเป็นรุ่น Go Walk นะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้ซื้อราคาเต็มนะ ถ้าเป็นช่วงที่เซลล์เนี่ยเราก็จะวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะ ดูเลยนะว่ามีรุ่นที่เราถูกใจหรือเปล่า นี่เลย แต่ว่าอันนี้เราซื้อมานานแล้วแหละ สำหรับคู่นี้นะคะ ถ้าซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัว เดี๋ยวเรา เอาออกได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกไว้ก่อนนะ ก็จะมี ค่ะสำหรับรองเท้า Skechers นะคะ อันนี้ที่เรา ซื้อมาก็ เนื่องจากว่าเราต้องการรองเท้าที่นุ่มๆใส่แล้วก็สบายเท้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ พื้นรองเท้านะคะ ของ Skechers รุ่นนี้ใช้ดีทีเดียวนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ซักแล้วนะ แต่ก็ยังเลอะอยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่นะ ถ้าเรามีโอกาสที่แบบว่าเลือกได้เนี่ย เราจะเลือกรองเท้าที่มีพื้นแบบนี้นะคะ อุ๊ย ไม่อยู่ ส่วนใหญ่ถ้าเวลาที่เราเลือกเนี่ย เราจะชอบเลือกพื้นรองเท้าแบบนี้ที่เขียนว่าอันต้าโกตอนนี้อันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ พื้นแบบเนี้ยถ้าได้พื้นแบบเนี้ย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราก็คือว่าค่อนข้างดี แล้วก็ เวลาใส่เนี่ยมันเหมือนมันไม่ค่อยเจ็บเท้านะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เราถามน้องพนักงานเนี่ย เราบอกเลยว่า เวลาที่เราเดินเยอะๆเนี่ยนะคะ เราจะเจ็บตรงช่วงอุ้งเท้าตรงนี้ นะคะ น้องพนักงานเขาก็แนะนำมาว่าเป็นรุ่นนี้นะคะ ที่จะเสริมจะช่วยในเรื่องของการเจ็บ ตรงช่วง อุ้งเท้าของเราตรงนี้นะคะ ที่เราเจ็บ เราก็เลยมีความรู้สึกว่ารองเท้าที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเหมือนเขาจะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเจ็บตรงช่วงนี้ ช่วงนี้ หรือว่าตรงช่วงนี้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า จะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะคะ ว่าตรงเนี้ยที่เขาทำมาเนี่ยเสริมมา เหมือนแบบตรงเนี้ย ถ้าเรามีความ เราแบบเจ็บตรงช่วงเวลาที่เราเดินเยอะๆแล้วเราเจ็บตรงช่วงอุ้งเท้าตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ นะฮะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเท่าที่ซื้อมาเนี่ย สำหรับคู่นี้ก็โอเคนะคะ พอได้ แต่ว่าตอนที่ซื้อเนี่ยเลือกเหมือนจะเลือกไซส์ใหญ่ไปนิดนึง ปกติจะใช้เบอร์6อันนี้ซื้อมาเป็นเบอร์7นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ด้านในนะคะ เนี่ย พื้นของรองเท้าเนี่ยจะค่อนข้างแบบอันนี้ดี นุ่ม นุ่มดีนะคะสำหรับข้างในตรงนี้ รองเท้าก็ อันนี้ดีนะคะ มีความยืดหยุ่นดี ฮะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะแกะอันนี้ให้ดูดีกว่า ข้างในเนาะ อันนี้เราก็เอาเชือกออกแล้วนะคะ นี่เรามาดูข้างในกัน ตัวรุ่นของเขาก็จะเป็นแบบว่า Go Walk อยู่แล้วนะคะ ก็คือเดินได้เยอะอะไรเงี้ยเนาะ ตัวนี้ตัวข้างในเนี่ยนุ่มนะคะ เวลาใส่ เวลาที่เราสวมใส่ไปแล้วเนี่ย จะรู้สึกนุ่มแล้วก็แน่นเหมือนแบบ มันจะดูเหมือนหนาๆนิดนึง ความรู้สึกนะคะ อันนี้ความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกัน อันนี้เวลาซักนะคะ ก็สามารถที่จะ ถอด ออกมาได้ ข้างในก็โอเค ก็เย็บเรียบร้อยดีนะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นส่วนตัวช่วยที่ทำให้แบบว่านุ่มเบาสบายเท้ามากๆเลยนะคะ ดีอะค่ะ เนี่ยนุ่มดี อันเนี้ยนุ่มนุ่มนุ่มมากเลย ให้ความรู้สึกนุ่มสบายเบาสบายเท้านะคะ แล้วก็เวลาซักก็ สามารถเอาออกมานี้ได้ เนี่ย เวลาใส่แล้วก็ โอเคค่ะ จากที่เราแบบใส่เดินเดินเยอะๆหลาย หลายกิโลเนี่ย ไม่เจ็บเท้าแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บตรงช่วงอุ้งเท้าตรงช่วงนี้นะคะ เนี่ยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ รุ่นนี้ก็โอเคใช้ได้เลย เป็น Go Walk นะ ก็รูปแบบก็สวยดีนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ จะออกสีชมพู ไม่ มันชมพูแบบเหมือนโอรสนะคะอันนี้ ถ้า หลายๆคนนะคะ ชอบ Skechers เหมือนกัน ลองไปหาดู ลองไปลองที่บูธดูนะคะ เลือก ที่เราชอบที่เราถูกใจนะ แต่ถ้าเกิด ให้เราแนะนำนะ เราชอบมากเลยที่เป็นพื้นแบบเนี้ย ใส่ดีมาก นุ่มเบาสบายเท้า มากๆเลย ไม่ปวดน่อง สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราในการที่จะทำคลิป รีวิว สิ่งของต่างๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ